อะไรอ่ะ อ่าอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โหยาก <laughs> ทันไหมทันไหมทันหนึ่งนาทีไหม เย้ สำหรับวิธีลุ้นรับรางวัลนะครับง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยโพสต์ภาพตัวเองนะครับทำหน้าอีโมจิหน้าไหนก็ได้นะครับที่ผมทำไปเมื่อกี้พร้อมกับถือขวด Merci ไว้ข้างๆแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมแท็กมาที่ Merci แล้วก็ติด แฮชแท็ก challenge Merci x Bright นะครับเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆมาโชว์ความขาวกระจ่างใสกันและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนี่นะครับ Merci วิตามินซีเซรั่มไปหามาซื้อใช้กันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับไบร์ทนะครับวันนี้เนี่ยไบร์ทก็ได้รับ challenge จากสวัสดีครับไบร์ทนะครับวันนี้เนี่ยไบร์ทก็ได้รับ challenge จาก